นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา กายแก้วอิตินามะวิสุตโต ครุมหาลาโภ สัพพะลาโภ สัพพะเสนหา นิรันตรัง เอหิ เอหิธนัง เอหิ เอหิลาภังภะวันตุเม อิติปิโสภะคะวา กายแก้วอิตินามะวิสุตโต ครุมหาลาโภ สัพพะลาโภ สัพพะเสนหา นิรันตรัง เอหิ เอหิธนัง เอหิ เอหิลาภังภะวันตุเม อิติปิโสภะคะวา กายแก้วอิตินามะวิสุตโต ครุมหาลาโภ สัพพะลาโภ สัพพะเสนหา นิรันตรัง เอหิ เอหิธนัง เอหิ เอหิลาภังภะวันตุเม อิติปิโสภะคะวา กายแก้วอิตินามะวิสุตโต ครุมหาลาโภ สัพพะลาโภ สัพพะเสนหา นิรันตรัง เอหิ เอหิธนัง เอหิ เอหิลาภังภะวันตุเม อิติปิโสภะคะวา กายแก้วอิตินามะวิสุตโต ครุมหาลาโภ สัพพะลาโภ สัพพะเสนหา นิรันตรัง เอหิ เอหิธนัง เอหิ เอหิลาภังภะวันตุเม